ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูสุดฮิต เมนูอร่อยมาก เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนปลวก ขายกิโลละสามร้อยนะครับนี่เห็นนี่ อร่อยมาก แกงใส่ยอด ฟักทองนะครับ เห็ดโคน เห็ดโคนยาว เห็ดโคนปลวกนะครับ แพงออกปีหนึ่งมีมีแค่ครั้งเดียวครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็มี พริก กระเทียม พริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็พริกหนุ่ม กระเทียม แล้วก็หอมแดง ตามไปด้วยกันเลย เมนูบ้านเราครับ ใส่กะปิลงไปนิดนึง กะปินิดนึง นะครับใส่น้ำพริกมาละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู เห็ดโคนกัน ผมคงแกงไม่หมดมันเยอะไป ครึ่งหนึ่งแล้วกัน ตะไคร้ ทุบพอแตก น้ำเดือดใส่ตะไคร้ลงไป เห็ดนี่หายากมากนะครับ ปีหนึ่งมันจะออกแค่ครั้งเดียว พอน้ำเดือดก็เอาพริกลงเลย ล้างสากไปในตัว นะครับ น้ำพริกแกงมัน บางคนเขาก็เอาไปยำก็มีนะครับ เห็ดเนี่ยยำแบบ ยำแบบต้มยำนะครับ นะครับ เห็ดโคนปลวก มันจะอร่อยมากแล้วมันจะกรอบมากเลย แพงเหมือนกันเห็ดตัวนี้ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวครับ ใส่เห็ดลงไปก่อน แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดโคน <laughs> เกลือนิดหน่อย เดือดนะครับ ระหว่างที่รอผัก อันนี้เป็นผัก ยอดฟักทอง ยอดฟักทองอ่อนนะครับ แล้วก็ลืบเอา แกะเอา แกะเอาเปลือกมันออก เดี๋ยวผงชูรสนิดหน่อย เดือดละเดี๋ยวลืมใส่ใส่นิดหน่อยหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ น้ำปลาร้า ปลาร้าปลากระดี ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดหนึ่ง พอให้มีกลิ่น แล้วก็ตามด้วยมาเลย ยอดฟักทองเพิ่มสีสันเนาะ แล้วก็หวานดี ยอดฟักทองอ่อน อูมามิใส่หน่อยหนึ่ง ตามด้วยยอดฟักทอง ตะไคร้นี่ใส่พอให้มีกลิ่น ทุบใส่แล้วก็ทิ้งเลย ชิมดู อืม ครับ เป็นอันเสร็จพิธี นี่นะครับ แกงเห็ดโคนใส่ยอดฟักทองนะครับ ขอตัวไปชิมแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น แกงเห็ดโคน